อาจารย์กอสวัสดีแฟนคลับแฟนเพจทุกท่านนะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่และก็เก่าทุกคนเนาะพี่เดชาการช่างสวัสดีครับนะยินดีต้อนรับทุกคนเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะ <laughs> เออสวัสดีสองร้อยท่านนะอาจารย์กอ เจ้ามาบอกอย่างเออ อาจารย์กอ นะ มาไลฟ์สดอะไร จะมาพูดถึงเรื่อง เรื่องเลขซองตัวนี้แหละพี่น้อง นะ อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องเลขหลุดรัฐบาลไทยคือเลขซองตัวเนี้ย ที่สุดพี่น้อง อันนี้คุณคุณฟังอาจารย์ดีๆนะรัฐบาลไทยถ้าคุณไม่ได้เลขเด็ดหรือถ้าคุณยังไม่มีแนวทางในดวงใจ บอกคำเดียวไม่มีไม่มีโอกาสถูกหรอก ฟังปากอาจารย์ไม่มีโอกาสได้กินเลขได้กินเงินเขาเลย นะ เอ่อ รัฐบาลไทยนะ เป็นรัฐบาลไทยที่ จะว่ายังไงดีล่ะ เด็ดที่สุด พี่น้องเด็ดที่สุดตั้งแต่อาจารย์ได้เลขซองมาเนี่ย <laughs> พี่น้อง อาจารย์ว่ามันเด็ดอีหลี เด็ดจนแบบว่า จนให้แค่สามตัวไป จนให้แค่สามตัวเนี่ยไป <laughs> มันเด็ดคักหลายพี่น้อง คนให้เลขมากก็ยังย้ำว่า มีโอกาสออกสูงนะ เออมีโอกาสออกสูงมาก ยังไงนะ ถ้า ถ้าแฟนคลับนะ ฟังอาจารย์ถ้าคุณเป็นสายวิ่งตัวเดียวเนี่ย ลอยลำเลยพี่น้อง ลอยลำเลย ออกแน่นอนพี่น้อง จะเป็นเขามั่นใจว่าในซ่องเนี่ย เหล็กวิ่งเนี่ยจังได้เขาออกพี่น้อง เพื่อนมั่นใจมาก เด็ดทางอีหลีพี่น้องเด็ดจนแบบ จนคอยไปซื้อซ่องอะไป <laughs> พี่น้องเสื้อ อย่าอย่าว่าอย่างอย่าว่าอย่างสันสีอ่าอย่าว่าอย่างสันสีพี่น้องปกติอาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์กอเนี่ยจะเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่แค่สองใบสามใบ บางบางงวดก็สี่ใบ ไม่เกินห้าใบพี่น้อง อาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่บ่เกินห้าใบเจ้าเบิ้งลอตเตอรี่ข่อย เบิดหลายพันพี่น้องอีหลีเบิ่งเบิ่งลอตเตอรี่เบิดหลายพัน มันมั่นใจหลายจนซื้อมาเป็นเป็นปึกเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเจ้าเบิ่งซอยก่อยเราก็ซื้อ งูดับตับใหม่ให้กันพี่น้อง สวัสดีพี่ปวีนาสวัสดีจ้าลายแม่ค้าแม่ค้าผู้ใดผ่านมากกว่ากวดเรียกเบิดพี่น้อง อาจารย์เนี่ย เอามาโลดมีบอล่ะเลขที่อาจารย์ต้องการมีบอเอามาโลด พี่น้องเนี่ย มีแต่โตเดียวอ้อยต้อย เนี่ยหลายกว่าเด้บ่แม่นหน่อยๆนะพี่น้องก็จัดหนักอยู่เด้ <laughs> เออ อีหลีแล้วเขาบ่ได้มาตัวพี่น้องป้องปายเขาเด้ เออบ่ได้มาตัวกันเด้ บอกว่านำกันนำเด้พี่น้อง <laughs> อาจารย์ เนี่ยอีหลีเลยหลายหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งซอยอาจารย์เด้หนึ่งใบสองใบ สามใบสี่ใบ ห้าใบหกใบเจ็ดใบแปดใบเก้าเก้าใบสิบใบสิบเอ็ดใบพี่น้อง สิบเอ็ดใบ ไม่เคยซื้อเลขออนไลน์ปานนี้จักเทียพี่น้อง ลอตเตอรี่สิบเอ็ดใบ เต็มที่ห้าใบพี่น้อง อาจารย์ว่ามันมันเป็นเลขที่ถือยากคือลอตเตอรี่ แต่ว่าอยากอยากถือรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ต้องจัดแต่ว่างวดนี้มันเด็ดไง งวดนี้มันเด็ดถึงบอกว่าทุกคนห้ามพลาดนะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมนะ วิ่งตัวเดียวพี่น้องสายวิ่งวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวเขาเด่นที่สุด เขากล้าการันตีเลยว่าออกแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์ นะในซองเนี้ย ในซองเนี้ยนะเขายังย้ำอยู่ว่า ถ้า เอฟ ซี อาจารย์กอนะชอบตัวเดียวควรจะจัดตัวนี้ ควรจะฟาดตัวนี้เลย นะไม่ต้องอ้อมค้อมเพิ่นว่าเออไม่ต้องอ้อมค้อมจัดเลยในงวดนี้นะ เขาเด่นตัวนี้พี่น้อง ถูกได้ร่วมบุญกับอาจารย์งวดนี้ หนึ่งตุลาคมเด่นเจ็ดพี่น้อง เด่นเจ็ด ออกแน่นอน ยังไงก็ต้องมา ถ้าคุณเป็นสายวิ่ง บางคนถามว่าผมจะวิ่งบนหรือล่าง ผมจะจัดบนหรือล่างถ้าเขาการันตีว่าออกแน่นอน พี่น้องถ้าถ้าคืออาจารย์เคยจัดนะ ถ้าอาจารย์เคยจัดส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้ระบบบนล่าง คือกันพลาดกันเหนียวแต่ส่วนใหญ่พี่น้องนะถ้าเขาให้มานะคือเลขตัวนี้นะส่วนนะอันนี้คือส่วนใหญ่นะมันจะมาบน ฟังฟังฟังอาจารย์นะส่วนใหญ่ที่น้ำหนักคือเลขตัวนี้มันจะชอบออกข้างบนเป็นส่วนใหญ่ แต่อาจารย์กลัวพลาดอาจารย์ฟาดบนล่างเลยเท่ากัน นะคือเลขเจ็ดอันนี้แคปก่อนนะไปสองตัวเราจะไปสองตัวแล้วก็ฟาดสามตัว เราจะเอาเป็นสเต็ปนะพี่น้องเราจะไม่มั่วกัน แต่ถ้าคนไหนสายวิ่งอาจารย์ขอเปิดอก ขอเปิดใจคุณจัดได้ไหม คุณอย่าวอกแวกตัวอื่นได้ไหมพี่น้องเพราะว่าเขาการันตีให้ขนาดนี้ ห้ามวอกแวกพี่น้องเนี่ย ให้ดึงตัวนี้เป็นหลักยืนตัวนี้ไว้เลย พี่น้องพี่น้องฟังอาจารย์พี่พี่น้องเข้าใจบ่ที่อาจารย์เว่า ให้ยืนตัวนี้เป็นหลักห้ามวอกแวกไม่ต้องไปสนใจตัวอื่นยืนตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ อาจารย์บอกแบบนี้โอเคเนาะเข้าใจนะแค่ปะเนาะไปต่อได้บัดพี่น้อง <laughs> อาจารย์เป็นคนตกประเด็นได้พี่น้องเออมันสิบ่แบบเบ้าแบบลำลีลำไรเด้ <laughs> ไป หนึ่งตุลา อาจารย์ปล่อยเลขสามเม็ด อาจารย์ปล่อยเลขแค่สามเม็ด สามตัวสามหางแค่นี้ ปกติอาจารย์จะปล่อยเลขเก้าตัวถูกไหม นะอาจารย์ไม่เคยให้เลข น้อยๆนะนะไม่เคยให้เลขน้อยๆมีงวดนี้แหละหนึ่งตุลาเปิดซองเลขมีสามตัวอาจารย์ก็ให้แค่สามตัว ให้แค่นี้เพราะว่า เอาใจสำหรับสายทุ่มเอาใจสำหรับคนงบน้อยพอ พี่น้องเอาใจแฟนคลับแค่นี้บ่บ่ต้องเอาใจ คือคือเขาให้มาแค่นี้ อาจารย์ก็เลยว่าบ่จำเป็นต้องไปเอาไฮไลท์โต วัดใจกันรถว่าออกก็ออกมากกับมา แม่นบ่พี่น้องอาจารย์คือขอวัดใจ นะการที่หอยไฮเลขหน่อยโตนะพี่น้องถ้าออกมานี่ดังเลยนะ ปังเลยนะ บทนี่เลยนะไม่ต้องมาถามว่าเอ้ยนั่นนี่บ่ไหนเลยพี่น้อง ถึงกับ ปลดหนี้เลยนะถ้ามันออกมาในชุดชุดซองตัวเนี้ย เพราะว่ามันเลขไม่หลายตัว แม่นบ่พี่น้องอาจารย์ว่าถือว่า มันมันมันเลขไม่หลายตัวแล้วก็ทุบทุบไปเลย เออเขาเขาบอกแค่นี้แล้วพี่น้อง <laughs> เออเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะอ่ะเป็นการไม่เสียเดี๋ยวหาว่าลีลาอีกเม็ดที่สามดูเม็ดที่สามก่อนนะ เจ็ดแปด เนี่ยคนไหนมาใหม่ คนไหนมาใหม่ยังไม่ได้เห็นเลขวิ่งนะอ่ะคุณแคปก่อนนะเดี๋ยวไปทีละขั้นตอนก่อนเนาะเพราะว่าอาจารย์ให้ทีละฉบับอันนี้คือย้อนหลังให้นิดนึงอ่ะแคปตัวนี้ก่อนนะคนไหนมาใหม่ คนไหนมาใหม่ดูตัวนี้นะ ตัวนี้ตัววิ่งตัวนี้เขามั่นใจที่สุดเลยเนี่ยตัวนี้นะโอเค เจ็ดแปด หมามาใบ้หวยอันนี้ก็เป็นคล้ายๆว่า พวก <laughs> พวกอิจฉาความหล่ออาจารย์เนี่ยพี่น้อง <laughs> นี่แหละอันนี้คือคอมเมนต์แบบนี้มันก็ไม่โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรพี่น้องอาจารย์บริซีเรียสเนาะ <laughs> พิมพ์ยังกับพิมพ์หลวพี่น้องเนาะมันเป็นแค่คำพูดเท่านั้นแหละนะโอเคเนาะเจ็ดแปดนะ อ่ะพี่น้องจ๋าเม็ดต่อไปพี่น้องลุยลอตเตอรี่เม็ดนี่พี่น้องซื้อมาหลายเด้ เดี๋ยวอาจารย์เซเบิงเด้อ หลายอีหลีพี่น้องอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เม็ดนี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อกันเด้อก่อนที่เขาจะเอาเม็ดนี่เบิ่งลอตเตอรี่อาจารย์ก่อนเด้อว่าอาจารย์ก่อซื้อเลขหลายบ่นะ ถ้าเป็น เอฟ ซี อาจารย์จริงๆเนาะอย่าพิมพ์คอมคอมเมนต์ที่มันไม่สุภาพพี่น้องนะมันบ่เป็นการให้เกียรติกันแต่ว่าอาจารย์ก็บ่ได้ด่าดอกแล้วแต่เขาสิพิมพ์ดอกเนาะ <laughs> แล้วแต่เขาสิพิมพ์พี่น้องนะแต่แต่เขาสิพิมพ์เพราะว่ามันบ่ให้เกียรติกันพี่น้อง พี่น้องนะงวดนี้อาจารย์ซื้อเลขตัวนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่หลายเด้อพี่น้อง ตัวเนี้ยเบิ่งนะ เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ลอตเตอรี่ ฟังฟังอาจารย์นะทุกคนตั้งใจฟังอย่าเพิ่ง คุณคุณอย่าเพิ่งทำอะไร หนึ่งตุลาคม ระหว่างวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกคุณรู้ไหมว่า เลขแปดสามเป็นเลขขยันที่สุดของเดือนตุลาคม พี่น้องเจ้าฟังอาจารย์ดีๆเด้อ หนึ่งตุลาคมออกประจำพี่น้อง ออกเม็ดนี่ละออกตัวนี้ละ ระหว่างวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเนี่ยอยู่สองงวดนี้ละมันจะต้องเห็นแล้วล่ะมันจะต้องออกเพราะว่าเป็นเลขขาประจำถ้าไม่เชื่อคุณไปย้อนดู เข้าใจบ่ที่อาจารย์อธิบาย นี่นี่ขึ้นแรงมันมากพี่น้องเขาถึงบอกว่าเขามั่นใจมากนะในเลขชุดนี้ถึงเขามั่นใจมากว่า แปดสามอีกเม็ดหนึ่งมีโอกาสโผล่ออกมา เนี่ย เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เอาบางคนว่าอุ้ย โม่ยังกับพี่น้อง เน้นเพื่อความบันเทิง เนาะ เขาเขาได้มากพี่น้องเขาได้เลขซองมาก เลขเข่าปุ๊บนะค่อยมากรีดบอเมนเนี่ยพี่น้อง อาจารย์ได้มากอาจารย์ก็จะมาแจกมาแบ่งมาปั่นพี่น้องป้องไป อยากให้เห็นทุกคน พูดตรงอาจารย์เป็นคนบ่มีความลับ <laughs> อาจารย์เป็นคนบ่มีความลับอาจารย์อยากให้พี่น้องป้องไปเห็น อาจารย์ถือพวกเจ้าก็ต้องถือ อาจารย์รวยพวกเจ้าก็ต้องรวยไปยังก็ต้องไปรวยผู้เดียว มันไม่ใช่ แม่นบ่มันไม่ใช่ฮะ เนี่ยคันคันอาจารย์บ่มั่นใจอาจารย์บ่ฟันเลขสามตัวดอก คอยบอกตรงนะพี่น้องถ้าบ่มั่นใจบ่ฟันเลขสามตัว มันเสี่ยงเกินไป ต่อไปเม็ดสุดท้ายพี่น้อง เจ็ดสามพี่น้อง เจ็ดสามพี่น้อง อาร์ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ ตัวนี้เด็ดได้พี่น้องตัวนี้เด็ดขายดีมากลอตเตอรี่แต่อาจารย์ไปซื้อก่อนหน้านั้นนะ ไปซื้อก่อนหน้านั้นเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยลอตเตอรี่มีแต่เจ็ดสาม เอฟ ซี เบิ่งเด้อ เจ็ดสามสามเจ็ด เม็ดนี่เม็ดเดียวรวยเลยพี่น้อง อ่ะเบิ่งเบิ่ง ออกมาโหลดสิบสองล้านออกมาเลย พี่น้อง งวดนี้ลอตเตอรี่ค่อนข้างซื้อเยอะ เวลาอาจารย์บอกว่าซื้อหลายก็บอกว่าซื้อหลายซื้อหน่อยก็บอกว่าซื้อหน่อยบ่ต้องมาอ้อมค้อมพี่น้องลอตเตอรี่มันออกยากเนาะลอตเตอรี่มันออกยากเด็ดมากคือเม็ดนี้ นะเด็ดมากๆเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่าน นะ แล้วพี่น้องสามตัวนะปลดหนี้นะผู้ใดเป็นหนี้ธกส ผู้ใดเป็นหนี้ในระบบนอกระบบเนาะผู้ใดเป็นหนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีปัญญาใส่หนี้ปีนี้เนาะเออหนี้เกี่ยวเข่าหนี้ หนี้ดำหน้าโอ้ยพี่น้องหนี้ไถหุดไถยังพี่น้องหนี้ปุ๋ย <laughs> มีบ่พี่น้องหนี้ปุ๋ยมีบ่ <laughs> อาจารย์หนี้หลายหลาย <laughs> อาจารย์ปลดหนี้ให้แม่แน่หนี้สหกรณ์เอ่อหนี้กองทุนหมู่บ้าน ปลดหนี้ให้แม่แน่มีแต่คนเป็นหนี้พี่น้องแม่เอ้ย เบิ่งเลขอาจารย์เด้อแม่เอ้ย ลูกมาปลดหนี้ให้แม่แล้ว มีบ่แม่เอ้ยเป็นหนี้เป็นสินมีบ่ <laughs> แม่ เจ้าเบิ่งเอาเด้อละแคบเอาบัดนี้แม่เอ้ย <laughs> อาจารย์ให้เม็ดเดียวเนี่ย อาจารย์ให้เม็ดเดียว นะอาจารย์เป็นว่าเวลาอาจารย์ให้เลขนี่คือ ถ้าให้หน่อยก็จริงเนาะเน้นวัดใจกันไปเลย พี่น้องเน้นวัดใจกันไปเลย เนาะอาจารย์เน้นความจริงใจเด้ให้ก็ให้แค่นี้นะไม่มีอะไรอีกแล้วเบิดเบิดอกเบิดใจกันมีแค่นี้ล่ะเรียกอาจารย์เนาะแค่นี้รุ่นไปน้ำกันพี่น้องนะสู้ไปน้ำกัน แต่ถ้าคนไหนมาใหม่นะ คนไหนมาใหม่อย่าลืมนะ ตัวนี้คือสำคัญนะถ้าคนไหนกลัวมันไม่มาคุณให้จัดตัวนี้ คุณให้เด็ดตัวนี้เลย อัดตัวนี้ได้อัดเลยเม็ดเดียวตัวนี้เขาการันตีให้ยังไงก็ต้องเห็น ยังไงก็ต้องออก ยังไงก็ต้องมา คือเขาการันตีมากแล้วนะโอเคไหมทุกคนแคปนะทุกคนแคป